สวัสดีค่ะ พี่น้องที่รัก ดีใจกับพี่น้องด้วยนะคะ ท่านใดที่ถูกหวยที่รวยนะคะ ก็หลักร้อยก็เข้าเนาะหลักหน่วยก็เข้า ก็ท่านที่เล่นหลักเล่นหลักร้อยหลักหน่วยก็ดีใจกับพี่น้องด้วยนะ แล้วก็มีสามตัวหน้าสามตัวท้ายอย่างที่พี่น้องที่อาจารย์เคยบอกเนาะก็เข้าดีนะคะ พี่น้องก็ ที่ตามก็ ทักมาบอกว่า <laughs> ได้สามตัวหน้าสามตัวท้ายก็ดีใจกับพี่น้องด้วยนะคะ อันนี้หลักร้อยแล้วก็วิ่งบนไม่เข้าเนาะวิ่งไม่เข้ามันเกิดอุบัติเหตุอะไรอาจารย์อันนี้พูดไม่ได้ ก็บนเข้าล่างล่างเข้าบนศูนย์สามตรงๆเลยนะเออบนอ่าล่างขึ้นบนเนาะศูนย์สามเนี่ย อ่า เอาใหม่นะรอบนี้จัดกันใหม่แต่ชุดคัดเล่นก็ศูนย์สามตรงๆนะ แล้วงวดนี้อาจารย์ให้ใหม่แล้วนะอ่ะ แคปได้เลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ อ่ะยาวๆเลยกันอ่ะไว้ตรงนี้นะอ่ะพี่น้องหลายท่านขอบพระคุณมากๆนะที่ โทรมาบอกทักมาบอกว่า น้ำหอมที่ ที่ส่งไปอ่ะแล้วก็เป็นของฝากอะหอมมาก เขาบอกใช้แล้วหอมมากหอมดีมากก็ก็ดีใจกับพี่น้องด้วยก็โล่งอกเนาะท่านใดที่ยังไม่ได้รับไปแล้วก็เป็นกังวลว่าเออจะหอมดีไหมอาจารย์จะพูดพูดไอ้นี่ไปเปล่าเวอร์ไปเปล่าหอมนานจริงๆเสื้อผ้าของอาจารย์เนี่ย บางทีซักแล้วใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเนาะ ใส่น้ำยา ปรับผ้านุ่มกลิ่น กลิ่นก็แบบไม่มีกลิ่นอับแล้วแถมแบบเสริมอะทำให้มันหอมยิ่งขึ้นไปอีกเนี่ยอันเนี้ยกลิ่นอับหายแล้วก็อะไรก็ดีขึ้นเมื่อก่อนซักผ้าเนี่ยเอาไว้หลายวันนะมันก็จะมีกลิ่นตอนนี้กลิ่นน้ำหอมทั้งตะกร้าเลยเออดีมากดีใจถ้าท่านใดสนใจก็ยังราคาโปรอยู่นะเพราะธรรมดาขวดหนึ่งมันเป็นพันเนาะมันเป็นพันสองพันนะแต่ละยี่ห้อแต่ทีนี้อาจารย์ก็ยังโปรให้อยู่ราคาร้อยอยู่นะเป็นร้อยอยู่ไม่ถึงพันนะใครอยากได้ก็ทักเข้ามาน้ำหอมอันนี้กลิ่น กลิ่นไฮโซจริงๆพี่น้องกลิ่นแบบมาจากบริษัทที่เขาผลิตไฮโซเลยแหละ อ่ะกลิ่นอยู่ทนอยู่นานกลิ่น high class อ่ะอ่าพวกระดับอ่ะไม่ใช่กลิ่นอ่าเป็นเอ่ออบ <laughs> เขาเรียกอะไรการบูนอะไรพวกนั้นกลิ่นดอกไม้ดอกกุหลาบดอกอันนี้ไม่ใช่อันนี้มันจะกลิ่นตลาดตลาดอันนี้แบบ perfect จริงๆแล้วก็ขอบพระคุณมากสำหรับอันนี้ที่เอ่อ ดีมากๆพี่น้องทักมาบอกทานแล้วดีแล้วก็สั่งซ้ำกันตลอดเนาะคือกาแฟกาแฟลดความอ้วนกาแฟนี้ทานธรรมดาก็ได้ก็ทานปกติก็ตัดสิ่งไม่ดีออกเนาะเพราะกาแฟเนี่ยมันจะเป็นอาหาร ที่ ผลไม้สามสิบเอ็ดชนิดอะแล้วก็มีผลไม้บางตัวหลายสองสามตัวที่เป็นยาระบายนะคะแล้วก็คาเฟอีนนิดหน่อยกาแฟเนี่ยเราไม่มีน้ำตาลเนาะทำจากหญ้าหวานเหมือนเดิมที่เคยให้พี่น้องได้ทานกันนั่นแหละเมื่อก่อนเนี่ยที่อาจารย์หยุดไปเพราะว่าเขาจะขาดโปรตีนอะไรสักอย่างสองตัวเขาก็บอกมาอาจารย์ก็เลยหยุดแล้วก็มาเริ่มใหม่ตอนนี้ก็เป็นอะไรที่ดีมากสั่งกันเยอะไม่ต้องกลัวมีโรคภัยมีเบาหวานมีอะไรไม่ต้องกลัวทานได้ตื่นเช้ามาอาจารย์น่ะไม่ไม่ไม่เคยที่ว่าอาจะ ไอ้นี่เลยตื่นเช้ามาพอทานน้ำเสร็จก็ไปเปิดน้ำร้อน พอน้ำร้อนดีดปุ๊บก็กาแฟกาแฟนี้แหละค่ะพี่น้อง ลดพุงลดสิ่งอะไรที่มันเกินไปบางทีเราทานของหนักๆตอนเย็นเนาะแต่บางคนก็ทานกาแฟเนี่ยเขาทานเช้าเย็นกัน เช้าแก้วเย็นแก้วก็ดีพี่น้อง บางคนสามแก้วบางกลางวันแก้วบางคนอ้วนน้ำหนักเป็นร้อยตอนนี้ก็หลายหลายท่านที่บอกมาก็เหลือเจ็ดสิบบ้างหกสิบอะค่อยๆไปค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะไม่ต้องหักโหมทานไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ดีแล้วก็วิตามินซีใครอยากได้ก็ทักเข้ามานะหรือว่าหาทานเองได้ก็ดีเพราะว่าอันนี้ก็เป็นการที่ว่าเตือนกัน ตอนนี้ที่ต่างประเทศเขาเริ่มบูมอีกแล้วโควิดเนาะเพราะฉะนั้นดูแลตัวเองให้ให้ร่างกายมันมี เอ่อ เป็นด่างเนาะเพราะว่าเราทานพวกกรดพวกอาหารที่เป็นกรดเยอะๆไขมันเยอะๆแล้วก็บางทีมันจะมีเชื้อโรคอะไรเข้าแปลกปลอมเข้าไปเนาะเพราะฉะนั้นทานอาหารอะไรก็ได้ที่เป็นเปรี้ยวที่มันเป็นด่าง เป็นผลไม้อะไรก็ได้นะคะพี่น้องเนาะเออแล้วก็ งวดนี้อาจารย์ก็ทำชุดคัดเล่นมาให้พี่น้องแล้วเนาะชุดคัดเล่นงวดที่แล้วมันก็ออกเสร็จแล้วก็ เอาหลักร้อยเนาะหลักร้อยเนี่ยพี่น้อง อ่ะอาจารย์ทำมาให้แล้วเนาะ อ่ะแคปได้เลยนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบวันนี้ให้สองอย่างนะ ต้องขอโทษจริงๆอ่าเดี๋ยวจะว่าเออหวยออกแล้วบางทีไม่เป๊ะไม่ปังไม่โดนเยอะๆก็จะไม่ออกมาไม่ใช่ติดภาระเมื่อวานอาจารย์กลับมาบ้าน ถึงบ้านสี่ทุ่มกว่าพี่น้อง กว่าจะได้อาบน้ำอาบท่ากว่าจะได้นอนเที่ยงคืนเนาะตื่นเช้าอีกต่างหากนะแล้วก็นั่งทำหวยให้พี่น้องนี่แหละนะ ก็ขอโทษขออภัยนะอย่าว่ากันบางทีมาช้ามั่งแต่ก็มา มาตลอดแล้วรอบนี้อาจารย์เดี๋ยวก็จะนั่งทำให้ใครอยากเข้า วี ไอ พี ก็เข้ามารับรองไม่ผิดหวัง วี ไอ พี ไม่ผิดหวังนะ ใครอยากเข้าอยากได้สูตรโต๊ะสูตรวิ่งสูตรอะไรก็ เข้ามาได้ อาจารย์อ่ะเอ่อแม้ว่า แม้ว่าเอ่อ บางทีเลขอ่ะมันมีอาการเปลี่ยนแปลงอาจารย์ก็จะเตือนว่า อย่าลืมนะ ถ้าเล่นอะไรก็ติดเลขนี้เลขนี้ไว้ก็อาจารย์ก็จะบอกบอกได้เป็นบางคนก็บอกไม่หมดก็ต้องขออภัยบางท่านก็ไหวตัวทันบางท่านก็ เป็นอย่างเงี้ย ก็ช่วยกันนะ มีอะไรก็ช่วยกันอย่าลืมนะคะเข้ามาแล้วก็กดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็ขอบพระคุณมากๆที่กดแชร์ให้ดิฉันนะคะเพราะว่าได้ช่วยคนป่วยคนยากไร้นี่แหละไม่มีอะไรมากมายเนาะ ทำบุญด้วยกันยิ่งทำมากยิ่งยิ่งช่วยมากเท่าไหร่พี่น้องก็ได้บุญเนาะแล้วก็ทำบุญเยอะๆไม่ว่าจะที่ไหนถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ทำตรงที่อาจารย์ช่วยซื้อนู่นซื้อนี่ ช่วยทำบุญอันนี้ก็จะเป็นพระคุณมากๆเพราะว่าอาจารย์มีภาระหลายสิ่งหลายอย่างไม่ ไม่ได้มาเบียดเบียนเบียดบังแต่ว่าพี่น้องช่วยซื้อก็ได้บุญแล้วก็อาจารย์ก็จะทำตรงนี้ตอบแทนบุญคุณพี่น้องที่ได้ช่วยเหลือนะคะตลอดไป ตอนที่ยังทำได้และยังมีชีวิตอยู่เนาะ วันนี้ก็เข้ามา ช่วยกันอ่ะเจ็ดนาทีแล้วแป๊บเดียว เอ่อ เพจก็เข้ามาแล้วแต่ว่าบางทีก็ไม่ค่อยได้ส่งเนาะบางทีมันเกินเวลาบางทีคุยกับพี่น้องเนี่ย สิบกว่านาทีอ้าวอัพไม่ได้ลงไม่ได้อีกละ อ่ามันเกินนาทีมันนานมันเยอะให้ไม่ได้ถึงได้บอกพี่น้องว่าพี่น้อง วี ไอ พี บางทีอาจารย์ช่วยส่งไอ้นู่นให้หน่อยไอ้นู่น เข้ามาดูนะเข้ามาดูเข้ามาดูใน YouTube เนี่ย อาจารย์ส่งให้ไม่ได้เนาะบางอย่างไม่ใช่ว่าไม่อยากบริการอยากบริการอยากช่วยเหลือทุกอย่างที่พี่น้องต้องการแต่ว่าบางอย่างทำไม่ได้จริงๆเนาะเข้ามาหน่อยเข้ามาดูแล้วก็ช่วยกดแชร์กดไลค์เปิดหูเปิดตาให้อาจารย์ช่วยให้มัน ออกไปวงกว้างคนจะได้เห็นเพราะว่า YouTube อันเก่าเนาะระดาชี้ทางรวยอ่ะ มีคนดูเป็นล้านนะ อาจารย์ได้ ได้โล่ได้ถ้วยกันแล้วกันเนี่ยนะแต่ว่า ก็โดนมือดีแฮกเอาไปเพราะว่าเขาเข้าไปปุ๊บเขาก็ได้ครองแชมป์เลยทำอะไรก็ออกได้ซี่สว่างเลยแต่ช่างมันเถอะคนเราทำยังไงก็ได้อย่างนั้นนะเนาะทำดีก็ได้ดีเออมันผลสนองผลตอบแทนไม่นานหรอก เอาเอาของคนอื่นไป เดี๋ยวมันก็มีผลสะท้อนเนาะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาเปิดเองอาจจะมีอยู่ สามสี่พัน สองสามพัน ไม่เป็นไรค่อยๆก้าวไปเรื่อยๆอาจารย์ก็ยังทำอยู่ตรงเนี้ย แล้วเลขเป็นเลขคำนวณอ่ามีคนเขาด่าเขาอะไรเกี่ยวกับ เรื่องหวยเนี่ย <laughs> แต่ก็อย่าไปพูดเลยเนาะไม่ไม่ไม่เป็นไรเราทำหน้าที่ของเราตรงเนี้ยเราก็คำนวณ มันจะออกเพี้ยนออกอะไรอะไรแค่แล้วแต่มันจะผิดจะพลาดอะไรเราไม่รู้อ่ะเราไม่รู้เราไม่ต้องโจมตีเขาว่ามันเป็นอะไรก็ เราเล่นเราก็ระมัดระวังแล้วกันนะ ช่วงนี้มันไม่ปกติก็เล่นกันน้อยหน่อยแต่อาจารย์จะพยายาม คัดคัดสรรเลขเนี่ยอย่างเงี้ย อาจารย์มั่นใจนะ พี่น้องก็เลือกเอา ถ้าจะเลือกเลขวิ่งเลขอะไรอยู่เนี้ยซื้อลอตเตอรี่อย่าลืม ซื้อสามตัวหน้าน่ะอ่าก็ให้ให้เลขอยู่ข้างหน้า สามตัวท้ายก็ให้เลขอยู่ข้างหน้า อันนี้งวดที่แล้วเนาะก็เข้าดีนะ เข้าศูนย์เข้าห้านะห้าศูนย์สามเห็นไหมคะพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะเขียนให้นะ เดี๋ยวก่อนอตรวจดูเฉยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจารย์ทำให้แล้วกันนะ ใครอยากได้อันนี้เดี๋ยวอาจารย์พรุ่งนี้อาจารย์ทำให้เนาะ ก็ค่อยๆทำไปก็อีกหลายวันอยู่เนาะพี่น้อง แต่ซื้อลอตเตอรี่อ่ะถ้าพี่น้องรีบซื้ออย่าลืม เอาพวกนี้ไว้ข้างหน้า หลักร้อยเนาะอ่ามันก็เข้าที่แล้วเข้าสิบหน่วยเนาะ ไปร้อย ร้อยหน่วย ห้าสามออกห้าศูนย์สามไม่มีศูนย์เท่านั้นเองเนาะ ก็ ใครชอบก็ติดตามเอาไว้ตรงนี้ แล้วก็ชุดคัดเล่นก็จัดมาให้แล้วนะคะ อ่ะวันนี้ก็ สิบกว่านาทีละ ก็ขอโอกาสลาก่อนเนาะให้พี่น้องได้วันนี้ก็วันอังคารพี่น้องก็จะได้ทำธุรกิจธุรกรรมกัน ก็ทำอะไรก็ขอให้ราบรื่น ไหล ไหลลื่นอย่าได้ติดขัด เดินทางก็ขอให้ปลอดภัย ขอให้พี่น้องเอ่อมีความสุขกับการงานกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ทำขอให้มีเงินไหลเข้ามาไม่ขาดสาย ไหลเข้ามาตลอดทั้งเดือนทั้งปีนะคะ ขอให้มีความสุข วันนี้ลาไปก่อนนะคะพี่น้อง สวัสดีค่ะ